สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ ใครมีรถในฝันตอนเด็กๆบ้าง จะมารีวิวการสร้างรถเป็นการรีวิวรถที่ไม่ได้ขายครับ วันนี้ผมจะปั้นรถในฝันของตัวเองนะครับ เด็กๆผมมีรถรุ่นหนึ่งนะครับ ผมก็เคยบอกไปแล้วเนาะว่าตอนผมเรียนเนาะ BMW E46 เนี่ยเป็นรถที่ตรงวัยผมดีกว่า ตอนนั้นใครมี E46 เครื่อง 3,000 เนี่ยหล่อมาก แต่ที่สำคัญใครมีรถคูเป้นะครับที่เป็นรถสปอร์ตเนี่ย4ประตูอ่ะยิ่งโคตรหล่อเลยครับ ตอนนั้นผมจำความได้ว่าผมเคยเห็นรถ BMW E46 coupe ที่เป็น M แท้ๆเลยนะครับ แรงๆเนี่ย ครั้งเดียวมึงเดินผ่านเจอนะครับ ก็ได้ดูแต่แค่สเปคดูทุกอย่างในอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วเราก็คิดในฝันในตัวเองว่าสักวันหนึ่งนะครับ เราจะหารถมาครอบครองให้ได้ แล้ววันนี้เรากำลังจะได้รถนะครับ วันนี้เรามีรถที่เป็นรถในฝันผมตอนเด็กๆนะครับ แต่ผมกำลังจะปั้นให้ทุกคนดูนะครับ คือ BMW E46 coupe นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เป็น M3 เดี๋ยวเราจะทำการรีวิวรถก่อนนะครับว่าเราได้รถมานะครับ แล้วต้องทำยังไงบ้างนะครับ อันนี้เป็น EP แรกของ M3 E46 ของเรานะครับ ผมได้รถคันนี้นะครับเป็น E46 รถศูนย์นะครับ ตัวรถเป็น 3 ผมจำไม่ได้น่าจะ 325i นะครับ ก็คือเป็นเครื่องเบนซิน 2,500 ซีซีนะครับ รถศูนย์จากศูนย์ BMW เลยนะครับ แต่เจ้าของล่าสุดเนี่ยเขาซิ่งแต่งมาหมดแล้ว ซึ่งก็ตรงใจผมเหมือนกันนะ เปลี่ยนเครื่อง 3,000 ซึ่งขับสนุกเลย ขับใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าก่อนทำจะเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นนะครับ ไปดูสเปคกันก่อนว่าตอนมาเป็นยังไง โอเคครับ เรามารีวิวนะครับ รถในฝันที่กำลังจะแปลงร่างของผมเป็น BMW E46 นะครับ 330i นะครับ รถคันนี้เป็นรถคูเป้ เป็นรถศูนย์คำว่ารถศูนย์คือรถคันนี้ออกจากศูนย์ BMW นะครับ การนำเข้ารถสปอร์ตแบบนี้จริงๆมีหลายแบบนะครับ มีการนำเข้ามาทั้ง 32 นำเข้าที่ไม่ใช่นำเข้าในการโดยศูนย์ BMW นะครับ แต่คันนี้เป็นรถศูนย์ BMW นะครับ ตัวรถเป็น 325 Ci นะครับ ก็คือเป็นรถเครื่อง 2005 เจ้าของเก่ามีการแต่งซิ่งเปลี่ยนสีทุกอย่างมาหมดแล้ว จริงๆผมซื้อจุดมุ่งหมายคือผมต้องการเอามาแปลงร่างนะครับ เอามา เปลี่ยนโฉมทั้งหมดให้เป็น BMW M3 แท้นะครับ ดังนั้นผมเลือกที่จะเป็นรถศูนย์เนื่องจากว่าเช็คประวัติง่ายแล้วก็ราคาในอนาคตเนี่ย มันค่อนข้างจะ มีราคาและมีคุณค่ามากกว่า ประวัติมีครบ ผมรีวิวก่อนที่มันจะแปลงร่างแล้วกันนะครับ รถคันนี้มีการปรับแต่งแล้วก็ปรับชุดแต่งหลายอย่างให้เป็นทรง M3 นะครับ แล้วก็ซื้อโป่งทุกอย่างใหม่หมดเลย เอาอย่างแรกนะครับ ตัวรถนะครับ ไฟเนี่ย คันนี้จริงๆ ตามตรงรุ่นของเขาจะเป็นไฟตกนะครับ แต่ตัวนี้ไฟตกคือไฟเหมือน M3 เลยนะครับ เดี๋ยวตอนแปลงจะเห็นให้ดู แต่ตัวนี้เป็นไฟยกนะครับ ไฟยกก็คือมันจะเหมือนเหยี่ยวนะครับ ตรงนี้จะวูบขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเป็นไฟตกจะแยกชิ้น 2 อัน ตัวนี้มีเป็นไฟซีนอนพร้อมไฟวงแหวนเรียบร้อยแล้วนะครับ คือสวยเลย กันชนนะครับ จริงๆ กันชนเนี่ยเขาเรียกว่ากันชนทรง M นะครับ ถ้าเป็นของคูเป้เนี่ยเส้นจะเป็นเส้นขีดแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นของ E46 4 ประตูจริงๆ ชิ้นที่ใส่เหมือนกันได้คือชิ้นหน้ากับชิ้นหลัง กันชนหน้าหลังจะใส่เหมือนกันด้วยกันได้นะครับ แต่จะเป็นเส้นเขาเรียกว่าจะเป็นแถบนะครับ คันนี้มีการเปลี่ยนโป่งชิ้นนี้ออกมานะครับ ถามว่าโป่งยังไง ถ้าจะดูล้อนะครับ ล้อตัวนี้ล้อเป็นล้อขอบ 19 นะครับ ซึ่งล้อใหญ่มาก ตัวนี้เป็นสเปค M3 เลย เป็น BBS แท้นะครับ ผมชอบทรงนี้ตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว หาซื้อทรงนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นคูเป้ธรรมดานะครับ โป่งชิ้นนี้จะไม่ได้หนาออกมาขนาดนี้นะครับ ผมจำไม่ได้ว่าหนาประมาณเท่าไหร่ คือหนาเพิ่มขึ้นเลยนะครับ ชิ้นนี้ก็เลย ทำโป่งเพื่อให้คุมล้อ คันนี้เนี่ยมีการใส่ฝากระโปรง เป็นฝากระโปรง Kevlar ทั้งชิ้นนะครับ เป็นงานไฟเบอร์เนาะ เป็นทรง M3 นะครับ M3 ก็คือจะมีโป่งตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้จะมีเขาเรียกว่าตัวหายใจตรงนี้จะเป็นทรง M3 นะครับ แล้วก็ตัวนี้เจาะจริงๆ เท่าที่ผมอ่านมันจะเหมือนทรง GTS เป็น M3 E46 ที่เป็นรถแข่งของ BM นะครับ ที่เขาใช้เครื่อง V8 เป็นเครื่อง M5 นะครับ มีน้อยมาก อีกหนึ่งที่ผมชอบก็คือ กระจังตัวนี้นะครับ ตามสไตล์ คูเป้ คูเป้จะเล็กกว่า 4 ประตูนะครับ ไฟ คือต้องบอกก่อนว่าตอนผมเห็นรถเนี่ย ผมชอบที่เขาแต่งมาอยู่แล้วเนาะ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ ผมเป็นคนแพ้สีแดงด้วย อย่างที่สองคือ กระจกข้างนะครับ กระจกข้างตัวนี้เป็นกระจกข้างแท้นะครับ เพราะง่ายๆของก๊อปทำไม่ได้แบบนี้ แท้เนี่ย กระจกก็เป็นกระจกแท้นะครับ เนี่ย ตัว โค้งความโค้งทุกอย่างเนี่ยเป็นกระจก M3 E46 เลยนะครับ คันนี้มีซันรูฟด้วย นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็น M54 เป็นเครื่อง 3,000 นะครับ แล้วก็มีการปรับแต่งซิ่งนะครับ จริงๆ ปรับมาเยอะมากเนาะ คือเอาง่ายๆเครื่องตัวนี้ซิ่งเลยนะครับ แต่สิ่งที่อยากให้ดูคือ body นะครับ รถ body เดิมๆเลยนะครับ เราเช็คประวัติมาหมดแล้วนะครับ ทุกอย่างเขาทำสี เดี๋ยวเราจะมีการลอก นะครับ เดี๋ยวเราทำ BM จะเป็นโปรเจกต์ที่ทุกคนจะเห็นว่าผมจะต้องเอาทุกอย่างออกหมดเลยนะครับ แล้วก็ลอกสีทำใหม่หมดนะครับ แล้วย้ายอะไหล่ของ M3 แท้ๆทั้งหมดนะครับ เรามีสั่ง M3 แท้ๆมาอยู่แล้วนะครับ แต่เครื่องคันนี้ซิ่งมากๆเลย นะครับ มาดูประตูนะครับ คูเป้เนี่ยตัวประตูจะยาวกว่าตัว 4 ประตู 2 ประตูเยอะมากนะครับ แล้วก็กระจก ฝั่งนี้นะครับจะลาดลงนะครับ ล้อข้างหลังเป็น BBS นะครับ อย่างที่ 2 ที่แตกต่างคือรถคูเป้ธรรมดากับ M3 นะครับ ตัวโป่งจะต่างกันถ้าดูนี้ดูง่ายๆ จะเห็นไหมครับว่าตรงนี้จะมีโค้งออก เห็นถ้าเห็นตรงนี้จะเห็นชัดเจนนะครับ คือคันนี้มีการนะครับเปลี่ยนตัวโป่งตัวนี้จากรถ M3 แท้มาแล้วนะครับ เนี่ยกันชนนี้ก็คือกันชนแท้นะครับ แข็งมาก นะครับ ล้อจะเห็นเลยว่าล้อตัวนี้เป็น BBS ขอบ 19 นะครับ ผมจำ offset ไม่ได้ สเปคไม่ได้นะ แต่เป็นสเปคของ M3 เลย แล้วใส่พอดีเลยนะครับ เห็นเนี่ย อันนี้ไม่ได้เสริม spacer ไม่ได้เสริมอะไรเลยนะครับ ใส่ปุ๊บพอดีเลย มาดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังเนี่ยตรงสไตล์ M3 เลยนะครับ ถ้าเห็นข้างๆจะเห็นอย่างหนึ่งก็คือโป่งนะครับ เนี่ยข้างๆเนี่ยจะเห็นเลยว่าโป่งมันจะล้ำล้อออกมานะครับ แต่ คันนี้ล้อจะค่อนข้างแบะนิดนึง ผมยังไม่ได้ใส่ camber นะครับ ยังไม่ได้จัดทรงเลยเอาง่ายๆนะครับ มาถ่าย before ให้ทุกท่านดูก่อนว่าก่อนที่จะแปลงร่างเนี่ยสภาพเดิมๆเป็นยังไงนะครับ แต่คันนี้จริงๆ ชุดหลังตรงนี้ทั้งหมด ทำ M3 มันเป็นกันชน M3 แท้ มาตั้งแต่แรกนะครับเขาสั่งตรง จากศูนย์เลย ผมเช็คประวัติศูนย์มานะครับ ฝากระโปรงก็เป็นทรง CSL นะครับ ผมว่างานสวยใช้ได้ดีนะ แต่จริงๆมันยังไม่ได้เก็บงานนะครับ ท่อแรงใช้ได้เลยข้างล่างเป็น Kevlar นะครับ สวยเลย บอกเลยว่า เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวว่าแปลงร่างเสร็จนะครับ จะเป็นยังไงข้างในนะครับ เดิมๆอย่างนี้เลยให้ดูนะครับ เราไม่ได้ต้องการขายรถอยู่แล้วเราอยากรีวิวให้ดูนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย M นะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยแท้อยู่แล้ว ภายในจริงๆเนี่ยถ้าเทียบกับ 46 นะครับ ก็แตกต่างเนาะเบาะตัวนี้ก็สามารถพับได้ นะครับ ไปนั่งข้างหลังได้ เดี๋ยวเราจะแปลงร่างหมดเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะใช้ภายในของ M3 ทั้งคันอยู่แล้วนะครับ เพราะตัวเบาะก็จะไม่เหมือนนะครับ ตัว trim ก็จะไม่เหมือน ตัวนี้เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 5 speed นะครับ ตรงรุ่นของเขาหายากมากนะครับ แค่เกียร์ตัวนี้เนี่ยเครื่อง 3,000 แอร์นะครับสำหรับ E46 4 ประตูก็คนละอย่างนะครับ ใช้ได้ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวครับ ว่าเราจะแปลงร่างยังไงต่อ EP ต่อไปนะครับ เราจะพาน้อง E46 coupe ของเรานะครับ ไปอย่างแรกเนาะ ไปทำสี แต่ก่อนทำสีนะครับ เราจะต้องการรื้อของเก่าออกให้หมดนะครับ เพื่อเหลือแต่ตัว body เฉยๆนะครับ เพื่อเอาไปทำสี เดี๋ยวไปดูกัน EP 2 ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย